นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธแรมแปดค่ำเดือน สิบสอง ปีขาน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะและเป็นวันธงชัยนะครับเหมาะแก่การมงคลทุกชนิด สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขาม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน ลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้ พูดจาฉลาดกตัญญูต่อสู้ดิ้นรนจะเป็นใหญ่ในภายภาคหน้ามีความสำเร็จในชีวิตเกี่ยวกับธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศนะครับ เลขมงคลวันนี้ เรื่องราววันนี้นะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับการงานนะครับมีโอกาสได้งานใหม่ยอดขายล้นทะลักนะครับการเงิน หมุนเงินค่อนข้างมากนะครับเอาเงินเก็บมาลงทุนอย่าเสียดายนะครับความรักคนโสดจะเจอคนรู้ใจแบบไม่ตั้งใจนะครับคนมีคู่อยู่แล้ววันนี้ทำไมเขาถึงทำตัวน่ารักเช่นนี้นะครับสุขภาพวันนี้อาจจะมีโรคเกี่ยวกับระบบช่องคอเบาหวานนะครับต่อมนิ่มๆในร่างกายวันจันทร์นะครับ การงานจะต้องแก้ไขนะครับตั้งใจจะทำสำเร็จการเงินไปได้ด้วยดีมีโชคเกี่ยวกับความรัก ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมีของกำนันแฟนจะหายงอนนะครับสุขภาพ ระวังเลือดตกยางออกนิดนึงนะครับความดันต่ำจะกำเริบนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับการงานค่อนข้างเด่นนะครับมีปัญหา จะแก้ไขต้องรอบคอบนะครับผ่านไป จะได้ดีๆนะครับ <coughs> การเงินนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับติดขัดไปขอความช่วยเหลือจากผู้สูงวัยจะแก้ไขได้นะครับความรักถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างพูดกันแต่น้อยจึงจะดีนะครับสุขภาพโรคหอบหืดระบบการหายใจเป็นเป็นหายหายหาอากาศที่มีบริสุทธิ์นะครับจะหายเหมือนกันนะครับวันพุธนะครับการงานอุปสรรคมีมาก มุ่งมั่นอดทนจะผ่านไปได้นะครับการเงินวันนี้จะมีโชคมีความคล่องตัวความรัก มันเติมความหวานใช้ปิยวาจาสุขภาพนะครับระวังโรคโรคกระดูกนะครับ สิ่งของที่มากระทบนะครับคนวันพฤหัสนั้นการงานค่อนข้างดีนะครับมีปัญหา อาจจะมีลูกน้องบริวารตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะครับการเงินคล่องตัวมีลาภนะครับความรักนั้นเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแบบว่า รักน้อยๆแต่ว่าให้นานๆนะครับสุขภาพนะครับอาจรู้สึกมึนงงบูบวูบวาบวาบนะครับดื่มน้ำสู้ๆซ่าๆนิดนึงนะครับก็จะหายไปนะครับวันศุกร์นะครับการงานมีปัญหาแก้ไขเดี๋ยวดีเองนะครับการเงินระวังการหยิบยืมนะครับระมัดระวังของมีค่าอย่าเผลอไผลความรัก หวานเวอร์นะครับอมองแฟนให้มากๆนะครับอย่ามองคนอื่นสุขภาพ เครียดบ้างนะครับออกกำลังกายแต่พอควรอย่าหักโหม วันเสาร์การงานงานเก่าดีงานใหม่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับการเงินนั้นคล่องตัวนะครับเงินเก่าเงินใหม่สบายมือนะครับความรักรักใหม่ดีรัก ที่มีปัญหานะครับมองกันตากันเข้าไว้นะครับแล้วก็ยิ้มจะได้หายไปนะครับสุขภาพ เครียดบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางปล่อยวางจะหายไปพุธกลางคืนนะครับการงานงานเยอะงานเยอะระมัดระวังข้อผิดพลาดการเงินพอได้ทรงตัวดีความรักรักกันเหมือนเดิมทุกวันอย่านอกใจนะครับสุขภาพไม่เป็นไรนะครับสุขภาพใจให้ระวังนะครับ Mindset วันนี้ พุทธองค์นะครับ ตอบคำถามสุภสุภมานพนะครับในจุลกรรมวิภังคสูตรว่า ผู้ที่มีอายุสั้นนะครับเพราะชอบฆ่าหรือมือเปื้อนเลือดนะครับผู้ที่มีโรคมากเพราะชอบเบียดเบียนสัตว์ คนที่ขาดวาสนาอำนาจวาสนานะครับชอบริษยาผู้กระทำความดีนะครับรูปไม่งามหรือผิวผิวพรรณทรามนั้นเป็นคนอารมณ์ร้ายรุนแรงนะครับ ผู้ที่ยากจนขาดแคลนทรัพย์เพราะไม่เคยให้ทานแก่สมณะชีพราหมณ์นะครับเมื่อเป็นดังนี้นะครับเราอยากได้อานิสงส์เช่นใดเราก็ควรจะทำเช่นนั้นนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ